Mitsubishi Pajero Sport สองจุดสี่ gt Premium Gear Auto ปี สองพันยี่สิบ โปรโมชั่นของเราที่ แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ รถสวยมากๆเลยค่ะ เป็นรถมือแรกสภาพป้ายแดงค่ะ ติดฟิล์มเรียบร้อยเท่มากๆเลยค่ะ ภายในเป็นเบาะหนังสีดำแนวสปอร์ตปรับไฟฟ้า กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า ระบบ central lock push start แอร์แบ็กพวงมาลัย multifunction แอร์ดิจิตอล เครื่องเสียง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ซี ดี ค่ะ ฟรีดาวน์ส่ง หนึ่งหมื่นหกพัน บาทค่ะ ด้านหลังกว้างมากๆเลยค่ะ เบาะหลังพับได้ที่สำคัญนะคะ มีฝาท้ายเป็นระบบไฟฟ้าอีกต่างหากค่ะ ไฮโซสุดๆเลยค่ะคันนี้ สภาพดีมากๆเลยค่ะ กว้างสุดๆ เป็นรถที่เหมาะสำหรับครอบครัวมากๆเลยค่ะ ด้านหลังก็กว้างนั่งสบายสุดๆ มีแอร์ตอนบนแล้วก็มีทีวีด้วยนะ คุ้มค่าสุดๆเลยค่ะ มาทดลองขับดูได้ค่ะ ได้เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสี่ ซี ซี Common Rail แล้วค่ะ สนใจโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ไอ ดี มี at sign นำหน้า at sign เอ เอ็ม พี หนึ่งศูนย์ พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ